มีคนมากมายที่ตื่นเช้าทุกวัน ทำงานหนักกลับบ้านดึก ไม่เคยใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย แต่ก็ยังจน จนแบบไม่มีอนาคต จนแบบวนอยู่กับความกังวลเดิมๆ ทั้งๆที่มีงานทำ มีความรู้ มีใจสู้อยู่เต็มร้อย แต่ทำไมถึงยังจน วันนี้เราจะพูดกันตรงๆ ไม่ใช่เรื่องโชค ไม่ใช่เพราะฟ้าไม่เป็นใจ แต่เป็นเพราะห้านิสัย ที่สร้างความจนในชีวิตประจำวัน นิสัยที่ทำให้คนจำนวนมาก ใช้ชีวิตอยู่กับความจนไปจนตาย หนึ่ง ผลัดวันประกันพรุ่งเรื่องเงิน คนจำนวนมากรู้ตัวว่าควรเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างกับเรื่องเงิน ควรออม ควรลงทุน ควรหาความรู้ด้านการเงิน ควรสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ควรเริ่มหาอาชีพเสริม ควรเปลี่ยนวิธีใช้จ่าย แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือเอาทีหลัง รอให้พร้อมก่อน รอเงินเดือนขึ้น รอให้นิ่งกว่านี้ก่อน รอให้ปีนี้ผ่านไปก่อน และสิ่งที่ตามมาคือ ไม่ได้เริ่มสักที เวลาผ่านไปหนึ่งปี สองปี ห้าปี ทุกอย่างก็ยังอยู่ที่เดิม เขายังไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรายได้เสริม ไม่มีสินทรัพย์ ไม่มีเงินฉุกเฉิน เวลาถูกใช้ไปกับความคิดที่วางแผนซ้ำๆในหัว แต่ไม่เคยลงมือจริงเลยสักครั้ง นี่คือนิสัยเงียบๆที่กัดกินอนาคต และเป็นกับดักที่ทำให้หลายคนจนตลอดชีวิตแบบไม่รู้ตัว ตัวอย่างของพี่ต้นอายุ สามสิบเก้า ปี ทำงานในตำแหน่งมั่นคงในบริษัทต่างประเทศ เงินเดือนเกือบ ห้าหมื่น ต่อเดือน แต่พี่ต้นไม่มีเงินเก็บเลย เพราะเวลามีคนชวนลงทุนอะไร พี่ต้นจะบอกว่าผมยังไม่พร้อม เวลาเพื่อนชวนทำธุรกิจเล็กๆ แกจะบอกว่ายุ่งอยู่กับงานประจำ ขอเวลาศึกษาก่อน ทุกอย่างถูกเลื่อนออกไปเสมอ ในขณะที่เพื่อนคนนั้น เริ่มขายของเล็กๆใน Shopee มีขาดทุนในช่วงแรก แต่วันนี้เพื่อนคนนั้นมีรายได้เสริมเกือบ สองหมื่น ต่อเดือน จากของที่เขาลองขายไปเรื่อยๆ พี่ต้นมองย้อนกลับมาก็ยังอยู่ที่เดิม งานประจำเริ่มอิ่มตัว แต่ไม่มีอะไรเตรียมไว้รองรับอนาคตเลย คนแบบพี่ต้นไม่ได้จนเพราะไม่มีโอกาส แต่จนเพราะมัวแต่พลัดวัน ไม่เคยเริ่มต้นอะไรจริงๆเลย และนี่คือนิสัยที่พบได้ทั่วไป มันแฝงอยู่ในคำว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวว่างก่อน ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีวันนั้นจริงๆ คนที่มีวินัยด้านการเงิน ไม่ได้เก่งกว่าใคร แต่เขาแค่เริ่มลงมือเร็วกว่า ออมทีละเล็ก ลงมือผิดพลาดแต่เรียนรู้ เริ่มทำทั้งๆที่ยังไม่มั่นใจ ไม่ต้องรวยเร็ว แต่รวยจริงเพราะเริ่มเร็ว คนที่ผลัดวันกับเรื่องเงิน มักเป็นคนที่มองไม่เห็นค่าของเวลา เวลาคือช่องว่างระหว่างคุณกับความมั่นคง และเวลาจะเป็นศัตรูกับคนที่ไม่ลงมือ นิสัยชอบผลัดวันประกันพรุ่ง ผลัดไปเรื่อยๆ คือด่านแรกที่ต้องข้ามให้ได้ เพราะมันคือตัวขวางทุกอย่างที่คุณอยากให้เกิดขึ้นในชีวิต สอง กลัวการเปลี่ยนแปลง นิสัยนี้เป็นสิ่งที่ซ่อนตัวเก่งมาก เพราะคนที่เป็นมักไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังกลัว มันไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่ความไม่รู้ แต่เป็นความกลัวลึกๆที่แฝงอยู่ในหัวใจ กลัวผิดพลาด กลัวทำแล้วไม่ได้ผล กลัวเสียหน้า กลัวเสียเงิน ทุกอย่างจึงหยุดอยู่แค่ในความคิด ชีวิตก็เลยไม่เคยเปลี่ยน เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง พี่ออนเป็นพนักงานบริษัทอายุ สี่สิบห้า ปี เธอทำงานบัญชีในบริษัทเดิมมาเกือบ ยี่สิบ ปี เก่งมากในหน้าที่ของเธอ แต่เงินเดือนไม่เคยเกิน สามหมื่น บาท ทุกวันเธอใช้ชีวิตแบบเดิม เช้าออกจากบ้านเย็นกลับบ้าน อยู่หอเดิมกินร้านเดิม ไม่มีรายได้เสริม ไม่มีการพัฒนาทักษะใหม่เลย มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้พี่ออน ลองเรียนคอร์สการเงินออนไลน์ เธอตอบทันทีว่า ไม่กล้าเรียน กลัวเรียนไม่รู้เรื่อง ภาษาอังกฤษก็ไม่ดี สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่ม ผ่านมา สาม ปี เพื่อนคนที่เรียนคอร์สต่อเนื่อง เริ่มจับสินทรัพย์เล็กๆ และตอนนี้มี Passive Income เดือนละ ห้าพัน จากสินทรัพย์แรกที่ลองเริ่ม แต่พี่ออนยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้เพราะโง่ ไม่ได้เพราะไม่มีเวลา แต่เพราะใจไม่ยอมเปลี่ยน นิสัยกลัวการเปลี่ยนแปลงนี้อันตรายมาก มันเป็นตัวบล็อกทุกโอกาส ทุกความรู้ใหม่ ทุกสิ่งที่อาจทำให้ชีวิตดีขึ้น คนจำนวนมากไม่พัฒนาเลยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะไม่กล้าเปลี่ยน ไม่กล้าออกจากวงจรเดิม เขายอมอยู่ในความเคยชิน ความชินที่อาจจะสร้างความจนให้ในอนาคต เพราะมันปลอดภัยกว่าเสี่ยงแล้วอาจไม่ work ความจริงคือทุกการเปลี่ยนแปลงมีความไม่แน่นอน แต่ความแน่นอนของคนที่ไม่เปลี่ยนเลย คือชีวิตจะไม่มีวันดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณกลัวการเปลี่ยนแปลง แปลว่าคุณกลัวการเติบโต และถ้าคุณกลัวการเติบโต คุณก็จะยืนอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิต ไม่มีใครสำเร็จได้จากการทำสิ่งเดิมๆ ไม่มีใครร่ำรวยจากความสบายที่ไม่ขยับขยาย คนที่กล้าลองคือคนที่มีโอกาสเจอคำว่าใช่ ส่วนคนที่ไม่ลองเลย ก็ไม่มีวันได้เจออะไรใหม่เลยเช่นกัน นิสัยกลัวเปลี่ยนไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันต้องถูกจัดการ เริ่มจากก้าวเล็กๆ เริ่มจากสิ่งที่ไม่สบายใจนิดหน่อย แล้วชีวิตจะเริ่มขยับทีละนิด สาม โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง นี่คือนิสัยที่ทำลายชีวิตคนเงียบๆโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะมันไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่ความรุนแรง แต่เป็นพฤติกรรมที่ดูซอฟต์แต่ส่งผลลึก เมื่อไหร่ที่มีปัญหา คนกลุ่มนี้จะมองหาคนผิดทันที และคนผิดที่เขามักมองหา ก็คือสิ่งนอกตัว รัฐบาลไม่ดี เศรษฐกิจแย่ ลูกค้าไม่มีเงิน คนอื่นมีต้นทุนดีกว่า ครอบครัวไม่ support หัวหน้าไม่ยอมโปรโมท ทุกอย่างคือสิ่งที่เขาไม่มีอำนาจควบคุม แต่ปฏิเสธที่จะหันมาดูสิ่งที่ตัวเองทำได้ นิสัยนี้ฝังอยู่ในคนที่มีทัศนคติแบบเหยื่อ เชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตถูกกำหนดโดยภายนอก เชื่อว่าตัวเองไม่มีทางเลือก และเมื่อเชื่อแบบนั้น พวกเขาก็ไม่ทำอะไร เพราะคิดว่าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนได้อยู่แล้ว พี่ชัยเป็นคนที่ทำธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆในต่างจังหวัด ยอดขายไม่ดี เขาบ่นทุกวันว่าเศรษฐกิจแย่ ลูกค้าไม่มีเงิน คู่แข่งเปิดร้านใหม่เยอะ แต่มุมมองของลูกค้ากลับต่างออกไป ร้านของพี่ชัยไม่เปลี่ยนเมนูเลย สาม ปี ไม่มีระบบขายหรือโปรโมทออนไลน์ ไม่รับพร้อมเพย์ ไม่มีมุมสวยๆให้ลูกค้าถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พี่ชัยทำได้ แต่เขาไม่ทำ เพราะเขาเชื่อว่าต้นเหตุคือโลกภายนอก ในขณะที่ร้านข้างๆอายุน้อยกว่า แต่ปรับตัวไว มีโปรโมชั่นทุกสัปดาห์ เปลี่ยนเมนูตามซีซั่น ยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆแม้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน คนที่โทษแต่สิ่งรอบตัว จะไม่เห็นปัญหาที่เกิดจากตัวเอง และถ้าไม่เห็นปัญหาจากตัวเอง ก็จะไม่มีวันแก้ได้ นิสัยนี้อันตรายเพราะมันทำให้คนรู้สึกว่า ไม่ใช่ความผิดของเขา เขาจึงไม่ต้องเปลี่ยนอะไร และพอไม่เปลี่ยนอะไร ชีวิตก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน แล้วเขาก็จะมีเรื่องใหม่ให้โทษในวันถัดไป เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองว่า เราคือเจ้าของชีวิต เราคือคนที่มีอำนาจตัดสินใจ เราคือคนที่สร้างหรือทำลายอนาคตตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรารับผิดชอบแบบเต็มร้อย นั่นคือวันที่เรามีพลังจะเปลี่ยนแปลงจริง คนที่จนตลอดชีวิตไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เพราะเขาไม่เคยมองว่า ความจนเป็นผลมาจากการกระทำของตัวเอง สี่ ใช้เงินเพื่อโชว์ไม่ใช่เพื่อเติบโต นี่คือนิสัยที่พบได้ทั่วไปในยุคปัจจุบัน ยุคที่ทุกคนสามารถโชว์ได้ทุกอย่างภายในไม่กี่วินาที แค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ทำให้คนรู้ว่าเรากินอะไร ใส่อะไร อยู่ที่ไหน ใช้แบรนด์อะไร และคนจำนวนมากเลือกใช้เงินเพื่อให้ภาพนั้นดูดี แม้จะต้องแลกกับความมั่นคงในชีวิตจริง หลายคนทำงานหนักทั้งเดือนเพื่อผ่อนโทรศัพท์รุ่นใหม่ แต่ไม่มีเงินเก็บฉุกเฉินสักบาท บางคนใส่เสื้อผ้าหรู ถือกระเป๋าแบรนด์ แต่ไม่มีเงินสำรองเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่มีประกันชีวิต ไม่มีเงินเก็บสำหรับพ่อแม่ ไม่ได้ลงทุนกับ Passive Income เลย เพราะเงินทั้งหมดถูกใช้ไปกับสิ่งที่ต้องการให้คนอื่นเห็น ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ชีวิตมั่นคงจริงๆ เจเป็นพนักงานออฟฟิศวัย สามสิบ ต้นๆ รายได้ต่อเดือนประมาณ สามหมื่น แต่ค่าใช้จ่ายรายเดือนเกือบพอๆกับรายได้ เพราะเขาผ่อนโทรศัพท์ใหม่ จ่ายค่างวดรถ กินข้าวนอกบ้านวันละสองมื้อ สมัครฟิตเนสราคาแพง ซื้อของแต่งคอนโดเพื่อถ่ายลงโซเชียลมีเดีย ทุกอย่างดูดีมากในสายตาคนอื่น แต่เมื่อมีปัญหาทางการเงิน เขาไม่มีแม้แต่เงินสำรองสำหรับจ่ายค่ารักษาพยาบาล ไม่มีทุนตั้งต้นสำหรับโอกาสที่ดีที่มาถึง และไม่มีพื้นที่ให้ตัวเองหยุดพักเมื่อเหนื่อยล้า ชีวิตที่ดูดีในรูป ไม่ได้ดีจริงในชีวิตจริง คนจำนวนมากกำลังแลกเสถียรภาพกับภาพลักษณ์ พวกเขายอมเอาเงินที่หามาอย่างยากเย็น ไปใช้กับสิ่งที่สร้างความประทับใจแบบฉาบฉวย มากกว่าจะลงทุนในสิ่งที่สร้างอนาคตระยะยาว นิสัยนี้อาจไม่ได้แสดงออกชัดเจน แต่มันแฝงอยู่ในพฤติกรรมเล็กๆ อย่างการซื้อของเพราะกลัวตกเทรนด์ กินร้านหรูเพื่อถ่ายรูป ใช้บัตรเครดิตเพื่อของที่ไม่จำเป็น ทั้งหมดนี้ไม่ได้ผิด แต่ถ้ามันกลายเป็นนิสัยซ้ำซาก โดยไม่มีการออม ไม่มีการลงทุน ไม่มีแผนทางการเงิน มันก็จะกลายเป็นกับดักที่ทำให้คนใช้เงินไปเรื่อยๆ โดยไม่เหลืออะไรเลย คนที่มีฐานะดีไม่ใช่เพราะเขาไม่ใช้เงิน แต่เพราะเขาใช้เงินในแบบที่เงินงอกเงยได้ ใช้กับการพัฒนาทักษะ กับสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ ใช้กับสุขภาพเพื่อให้อยู่ทำงานได้นานขึ้น ใช้กับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลจริงในระยะยาว ถ้าเรายังใช้เงินเพื่อสร้างภาพให้คนอื่นเห็น ชีวิตเราก็จะเป็นแค่การแสดงที่ไม่มีตอนจบ แต่ถ้าเราใช้เงินเพื่อสร้างรากฐานให้ตัวเอง ชีวิตก็จะมั่นคงขึ้นทุกวันแม้ไม่มีใครเห็นเลยก็ตาม ห้า อยู่กับคนคิดลบ และวนอยู่กับความคิดแบบเดิม ไม่มีอะไรในชีวิต จะมีพลังมากไปกว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ โดยเฉพาะคนที่เราคุยด้วยทุกวัน คำพูด ทัศนคติ แนวคิดมุมมองต่อโลก ทั้งหมดนี้ค่อยๆหล่อหลอมเราโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราฟังคำบ่นทุกวัน เราจะมองโลกแง่ลบ ถ้าเราอยู่กับคนที่เชื่อว่า คนจนไม่มีวันรวย เราจะไม่กล้าคิดใหญ่ ถ้าเราอยู่กับเพื่อนที่บอกว่าทำไปก็เหนื่อยเปล่า เราก็จะไม่ลงมือ นี่คือนิสัยที่ดูไม่ร้ายแรง แต่มีผลกับการเงินและความสำเร็จของคนคนหนึ่งมากกว่าที่คิด พี่เมฆเป็นพนักงานบัญชี อาศัยอยู่กับเพื่อนสามคนในห้องเช่า เพื่อนทั้งสามคนทำงานประจำเหมือนกัน แต่ทุกวันจะมีวงสนทนาเรื่องความลำบาก เรื่องเงินไม่พอ เรื่องระบบไม่ยุติธรรม เรื่องเจ้านายให้งานเยอะเกินควร และเมื่อพี่เมฆพูดว่า อยากเริ่มหางานเสริมหรือเริ่มเก็บเงิน หรือเริ่มเรียนออนไลน์ เขาจะถูกแซะว่า ฝันสูงไปหรือเปล่า คนอย่างเราทำไม่ได้หรอ คิดว่าเรียนออนไลน์จะเปลี่ยนชีวิตได้เหรอ พี่เมฆฟังบ่อยจนเริ่มเชื่อ จากที่เคยอยากเริ่ม ก็เลื่อนออกไป จากที่เคยอยากทำ ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ จนในที่สุดก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปอีกหลายปี นิสัยของคนรอบตัวมีพลังดึงมหาศาล และถ้าเราไม่รู้ตัว เราจะกลายเป็นคนแบบเดียวกับเขาโดยไม่รู้ตัว คนที่บ่น คนที่ดูถูกตัวเอง คนที่ไม่เชื่อในโอกาส และเมื่ออยู่ในวงจรแบบนั้นนานพอ เราจะไม่กล้าคิดต่าง ไม่กล้าขยับ และไม่กล้าออกจากพื้นที่ที่ทำให้เราจน คนที่ประสบความสำเร็จหลายคน เริ่มจากการเลือกฟังคนที่ดีกว่า เขาเริ่มจากการเปลี่ยนวงพูดคุย เริ่มค้นหาข้อมูลที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น และนั่นทำให้เขาเริ่มคิดต่าง และเมื่อต่าง เขาจึงเริ่มทำต่าง เมื่อทำต่าง ผลลัพธ์ก็เริ่มเปลี่ยน ความคิดที่วนอยู่แบบเดิม จะพาเราไปที่เดิมเสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เรายอมตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิด เมื่อไหร่ที่เราหยุดฟังเสียงของคนที่ไม่เคยพาเราไปข้างหน้า เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงของความเป็นไปได้ในชีวิตเราเอง จงเลือกอยู่กับคนที่เชื่อว่าคุณทำได้ เลือกฟังคนที่ใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากเป็น เลือกอยู่กับพลังที่พาไปข้างหน้า ไม่ใช่พลังที่ฉุดให้จมอยู่ที่เดิม และเมื่อคุณเลือกได้ คุณก็เริ่มเปลี่ยนอนาคตได้เช่นกัน ไม่มีใครจนเพราะโชคชะตา ไม่มีใครล้มเหลวเพราะเกิดมาไม่เก่ง ส่วนใหญ่แค่ติดอยู่กับนิสัยบางอย่างที่ไม่เคยรู้ตัว มันคือความเคยชินและไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง มันคือการผลัดวันเล็กๆที่กลายเป็นปี มันคือเสียงบ่นของคนรอบตัวที่เราฟังซ้ำทุกวัน มันคือพฤติกรรมที่ไม่มีใครเตือนเราเพราะทุกคนก็ทำเหมือนกัน แต่วันนี้คุณได้รู้แล้ว คุณสามารถเลือกใหม่ได้ทันที คุณเลือกจะลองอะไรเล็กๆได้วันนี้ คุณเลือกจะฟังเสียงในใจตัวเอง แทนเสียงของคนที่บ่นตลอดเวลาก็ได้ คุณเลือกจะไม่โทษใครอีก แล้วรับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ได้ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากการตัดสินใจครั้งใหญ่เสมอไป แต่เปลี่ยนจากการตัดสินใจเล็กๆในทุกวัน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นสะสมมาเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาแล้วพบว่า คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คนที่เคยจน คนที่เคยท้อ คนที่เคยเชื่อว่าเปลี่ยนไม่ได้ กลายเป็นคนที่มั่นคง มีพลังและใช้ชีวิตแบบที่ภูมิใจในตัวเอง เริ่มวันนี้เลย ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ แค่คุณเข้าใจตัวเองก็พอ สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง คนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ตรงใจหรือทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นนิดนึง แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตามกดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ คนธรรมดาอย่างพวกเราสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ โชคดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ